เริ่มได้เลยค่ะ
อันการงานสิ่งใดว่าใหญ่น้อย เราต้องคอยช่วยกันร่วมฟันฝ่า เหมือนไม้ไผ่กอเดียวเปลี่ยวกายา ร่วมกันจึงฟันฝ่าทุกผองภัย
สามัคคีคือพลังอันดีแท้ ร่วมกันแก้เป็นความหวังสร้างวันใหม่ อนาคตของชาติมิใช่ใคร คือพวกเราเป็นผู้ใหญ่ได้เด่นดี
เราองค์การวิชาชีพแห่งสิชล จิตเปี่ยมล้นร่วมสร้างฝันอันเป็นสี ทั้งมุ่งมั่นพัฒนาสามัคคี สร้างความดีประดับไว้ให้เป็นตรา
เรียนคณะกรรมการประเมินองค์การมาตรฐานดีเด่น ระดับภาค ภาคใต้ สถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านผู้บริหาร คณะครู และเพื่อนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวรุจพรแสงผู้ป่องแป้งค่ะ
ดิฉันนางสาวกนุการเพชรแก้ว น้องตาตาค่ะ
ดิฉันนางสาวสุริยาเสนา น้องของขวัญค่ะ
และดิฉันนางสาวสุชาวดีเจสุโลกน้องซีซะค่ะ วันนี้พวกเราสี่สาวขอนำเสนอ ผลการดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข ภายใต้การนำของนายมนัสชูราศีประธานคณะกรรมการการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสิชล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้รูปแบบสิชลโมเดล ในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาสมาชิก องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้
องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสิชล มีกระบวนการในการจัดการเกี่ยวกับสำนักงานองค์การนักวิชาชีพ ถูกต้องตามระเบียบสำนักงาน คณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประกอบไปด้วย
ป้ายชื่อสำนักงาน ธงองค์การ คำขวัญ คติพจน์ คำปฏิญาณ ตราองค์การ สัญลักษณ์แสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีเครื่องแบบคณะกรรมการการดำเนินงานตามตำแหน่ง โต๊ะเก้าอี้สำหรับการปฏิบัติงานการจัดการประชุม มีวัสดุอุปกรณ์ในสำนักงานตามความเหมาะสม มีแผนปฏิบัติงาน ทะ เบียนหนังสือ หนังสือส่ง หนังสือรับของชมรมวิชาชีพ และองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย
และมีแผนภูมิแสดงโครงสร้างการดำเนินงานสามส่วนคือ
คณะกรรมการบริหาร
คณะกรรมการการดำเนินงาน
และคณะกรรมการชมรมวิชาชีพ
และมีแผนภูมิแสดงจำนวนสมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสิชล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
และมีการจัดสรรงบประมาณในสัดส่วน
ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ
โดยแบ่งเป็นชมรมวิชาชีพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และงบพัฒนาองค์การวิชาชีพอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสิชล ได้มีการจัดการประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสิชล และมีการปฐมนิเทศสมาชิกใหม่ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสิชล ประจำปีการศึกษา
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคุณธรรม
ล้ำเลิศความรู้
เป็นผู้ชำนาญบริการดีเยี่ยม
บริ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสิชล ปฏิบัติงานโดยการยึดหลัก
พี ดี ซี เอ
และการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานเพื่อบรรลุเป้าหมาย อันสำคัญยิ่งสองประการคือ เป้าหมายที่หนึ่ง
เป้าหมายที่หนึ่ง
เพื่อพัฒนาสมาชิกเป็นคนดีและมีความสุข ประกอบด้วยแผนพัฒนาห้าแผน
มีอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ แผนที่หนึ่ง
แผนที่หนึ่ง
แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม มีการดำเนินโครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจสวมหมวกกันน็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสริมสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนให้กับนักเรียนนักศึกษา และทำให้นักเรียนนักศึกษาเห็นความจำเป็นของการสวมใส่หมวกกันน็อกและมีการดำเนินโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและเห็นความสำคัญของการปกครองแบบประชาธิปไตย รวมทั้งสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้อย่างถูกต้องเหมาะสม
แผนที่สอง
แผนที่สอง
แผนส่งเสริมสุขภาพกีฬาและนันทนาการ มีการดำเนินโครงการประกวดร้องเพลง ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษากล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ และมีการดำเนินโครงการขยับกายสบายชีวา เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ออกกำลังกายร่วมกัน ถือเป็นการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ สร้างสมาธิในการทำงานและการเรียนได้เป็นอย่างดี
แผนที่สาม
แผนที่สาม
แผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม มีการดำเนินโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา
สองพันห้าร้อยหกสิ สาม
เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และเตรียมความพร้อมกับการก้าวสู่รั้ววิทยาลัย และมีการดำเนินโครงการเทคนิคจิตอาสา พัฒนาคุณธรรม รวมพลังต้านภัยโควิด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า
แผนที่สี่
แผนที่สี่
แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม มีการดำเนินโครงการหนึ่งวันพระหนึ่งแผนกวิชา เพื่อให้ผู้เรียนได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของหลักศีลธรรม ในทางพระพุทธศาสนา และมีการดำเนินโครงการถวายเทียนพรรษา เป็นโครงการที่ส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา อันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญของคนไทย
แผนที่ห้า
แผนที่ห้า
แผนส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินโครงการอนุรักษ์ทะเลบ้านเกิด เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญ และร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล อันเป็นต้นกำเนิดของระบบนิเวศ เพื่อรักษาความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อมในชุมชน
และมีการดำเนินโครงการ การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการสำรวจ และเก็บเกี่ยวข้อมูลเกี่ยวกับพันธุ์พืช ในพื้นที่วิทยาลัย อันเป็นการสร้างจิตสำนึกให้แก่ผู้เรียน ได้เห็นคุณค่าของพันธุ์พืช ในพื้นที่ชุมชน
เป้าหมายที่สอง
เป้าหมายที่สอง
เพื่อพัฒนาสมาชิกเป็นคนเก่ง และมีความสุข ประกอบด้วยแผนพัฒนา ห้า แผน
มีอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ
แผนที่หนึ่ง
แผนที่หนึ่ง
แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการดำเนินโครงการส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพการบัญชี การใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชี และโปรแกรมสำเร็จรูปทางบัญชี ประจำปีการศึกษา
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้จักการบริหารการทำงานอย่างเป็นระบบ และมีการส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต
และมีการดำเนินโครงการการจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้ทดสอบความรู้ทักษะด้านอาชีพ และหาตัวแทนการเข้าร่วมแข่งขันระดับอาชีวศึกษาจังหวัด เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนให้ผ่านมาตรฐานและตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน
แผนที่สอง
แผนที่สอง
แผนส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของนักเรียนนักศึกษา มีการดำเนินโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษานำสิ่งของเหลือใช้กลับมาประยุกต์ใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์
และมีการดำเนินโครงการการประกวดโครงงานวิชาชีพตามหลักสูตร เพื่อพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของนักเรียนนักศึกษา และเพื่อนำไปพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่สามารถใช้สร้างประโยชน์ให้กับชุมชน
แผนที่สาม
แผนที่สาม
แผนส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ มีการดำเนินโครงการพี่สอนน้องต่อยอดงานบัญชีในการเรียนเพื่อสู่งานอาชีพ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนอาชีวศึกษา ได้นำทักษะด้านวิชาชีพ ไปสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน และหน่วยงานต่างๆ และมีการดำเนินโครงการสร้าง Google Site เพื่อใช้ในการรายงานกิจกรรม เก็บข้อมูลต่างๆ แล้วทำให้มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง
แผนที่สี่
แผนที่สี่
พัฒนาความรู้และความสามารถวิชาการ มีการดำเนินโครงการการแข่งขันตอบปัญหาทางด้านการบัญชี เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ทดสอบความรู้ทางด้านการบัญชี และมีการดำเนินโครงการส่งเสริมทักษะการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีทักษะในการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง
แผนที่ห้า
แผนที่ห้า
แผนพัฒนานักเรียนนักศึกษาสู่มาตรฐานสากล เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียนนักศึกษา เสริมสร้างความมั่นใจและกล้าแสดงออกในการสื่อสารการใช้ภาษาอังกฤษให้ดียิ่งขึ้น มีการดำเนินโครงการอบรมมัคคุเทศก์ให้แก่นักเรียนนักศึกษา แผนกวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะการสื่อสารการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อนำไปพัฒนาและนำไปประยุกต์ใช้ต่อไปในการประกอบอาชีพในอนาคต และมีการดำเนินโครงการใฝ่รู้ใฝ่เรียนนอกรั้ววิทยาลัย ให้แก่นักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว ให้มีมาตรฐานสู่สากลก้าวไกลสู่การโรงแรมและการท่องเที่ยว
องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสิชล ได้มีการจัดโครงการสถานศึกษาคุณธรรม อาชีวะต้นแบบ มีการจัดกิจกรรม
ยิ้มใสไว้สวยรวยเสน่ห์
ซึ่งเป็นตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของวิทยาลัยเทคนิคสิชล
ด้วยการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้มีผลงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ส่งผลให้ชมรมวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะ ได้รับการคัดเลือกเป็นชมรมดีเด่น การันตีด้วยรางวัล อาทิ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภท ทีมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ สาขาวิชาเทคนิคโลหะระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด
สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันทักษะการเชื่อมระดับชาติครั้งที่ สิบเก้า ณ
จังหวัดร้อยเอ็ด
สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ การแข่งขันทักษะการเชื่อมระดับชาติครั้งที่ สิบเก้า
ณ จังหวัดร้อยเอ็ด
สี่ รางวัลชนะเลิศประเภททีม การแข่งขันทักษะวิชาชีพ สาขาวิชาเทคนิคโลหะ ระดับภาค ภาคใต้ครั้งที่ สามสิบ
ณ จังหวัดภูเก็ต
ห้า รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะงานเชื่อมโลหะ ระดับภาค ภาคใต้ครั้งที่ สามสิบ
ณ จังหวัดภูเก็ต
สมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสิชลทุกคน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น
เสียสละ
ทุ่มเทแรงกาย
แรงใจ สติ
ปัญญาและอุทิศตน
ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ในการขับเคลื่อนกิจกรรมดีๆขององค์กร ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล
ส่งผลให้ทางวิทยาลัยเทคนิคสิชลได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับต่างๆ มากมาย
รางวัลระดับชาติจำนวน สาม รางวัล
รางวัลระดับภาคจำนวน หก รางวัล
และรางวัลระดับจังหวัดจำนวน สิบสาม รางวัล
รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง รางวัล
ว้าวปังปุริเย
ด้วยความระลึกเสมอว่า หากจะพัฒนากำลังคนให้มีศักยภาพ เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนางาน จะต้องฝึกบุคคลนั้นให้เป็น
คนดี คนเก่ง และมีความสุขในสังคม ขอกราบขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ